เราจุกเดียวบ่เฮ็ด
สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่าเนาะมื้อนี้สาวยูเอาเครื่องมาให้ครอบครัวเฒ่ายากและนางน้อย มามามาเกี่ยวข้าวเมื่อยังไงสิกินข้าวกับช้างตอนเที่ยง
บ่มี
บ่มีน้ำกินช้าง
อืมมาแต่รับจ้างบ่มีกินแหละ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายไปอีก
ไปแล้วบ่ได้กินหาเงินซื้อ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาก่อนเช้าเมื่อยแดด
ซื้อเกลือพริกนัวได้กินบ่มีหยังกินแหน่
ท้องก็ใหญ่ขึ้นน้ำมือเฮ็ดได้บัดนี้
อืม
มาพี่นางมาพี่มานั่งพี่ไป
เฮาแล้วขอความช่วยเหลือเฮาบ่มีความสามารถว่าจะอันผ่าตัดเมียได้เมียเคยผ่าตัดเด้ผ่าตัดอีอ้อยออกนี่เฮาบ่มีความสามารถเลยเดี๋ยวนี้
สมมุติว่ามันสิเกิดลูกนี่ก็ได้ผ่าอีกบ่
ผ่าเลยเคยผ่าผ่าสามเทื่อเอาเทื่อที่สี่เขาบ่ให้เอาเลยลูกเขาเอาแค่บอกได้แล้วขอความสามารถความช่วยเหลือ
เอาเงินเอาข้ามมาเฉยบัดนี้ไปผ่าตัดนะบัดนี้บุ
อ่าเฮาชาติเป็นแบบนี้เฮาก็ขอความช่วยเหลือแล้วเฮาก็บ่รอดเฮาผู้เดียวฉะนั้นไปรับจ้างของมื้อนี่ก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
บ่เงินอยู่ จักเดือนละท้องตัวนั้นน่ะ
ห้าเดือน
กลัวแล้ว
กลัวแล้วเมียเฮาเนี่ย
หกเจ็ดแล้วเนาะ
เออ
หาบ่จื้อหมู่อยู่
เฮาบ่มีความสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วเฮายอมแล้วเฮาจะยอมแล้วเฮาผ่าตัดก็บ่แม่นบ่ดำน้ำเสียสองแสนเป็นล้านสองล้านเฮายอมแล้ว
เหม็นปลาแดกมันปลาแดกความอะ
เออประแดกความป้าเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เออขอความช่วยเหลือแล้วเอาบ่รอดแล้วโทรเฮาไง
เอาสมมุติ สมมุติว่าการถ่ายแบบนี้ออกไปแล้วบ่สมมุติเด้อกันสมมุติได้
อืม
เว้าออกมาในนี้เลยนี่ มีคนเขาอยากสมมุติว่าเขารับผิดชอบเขาปาดออกมาเอาเขาไปเลยให้บ่
อ่าเขาเลี้ยงบ่
อืม
เฮาปะให้เลยแต่เฮาแต่เลี้ยงบ่รอดแล้วเฮาฮะเฮาเลี้ยงบ่รอดแล้วเมียเฮาฮะลูกคันนี้ย้อยนะเฮาบ่ให้เลยย้อยเฮายอมแล้วแต่ลูกเดียวให้มันสองคนเลยเฮาเลี้ยงบ่รอดเลยพอทุกข์ยากเด้เฮายอมแล้ว
อืม
ไปไปถ่ายรูปก่อน
บ่ให้
บอกเขาบอกเขาเจ้านี่มันก็เฮาก็ทุกข์ยากอีหลีแต่ว่าคนช่วยเหลือเฮาก็เป็นง่ายแต่เขาบ่หันแต่ว่ายังบ่ได้เกิดมาจะเป็นคนผู้หญิงผู้ชายบ่ฮู้เฮายอมเฮาก็เลี้ยงลูกกุ้มแล้วเฮาฮะกูมื้อเลี้ยงลูกมาก็รับจ้างรับบ้ายซื้อก็ต้องพนมให้มันนั่นแหละอีอ้อยเนี่ยเฮาบ่ฮู้ได้ช่วยเหลือมันยอมเฮาก็ช่วงนึงมันก็ยังบ่มีอย่าว่าแต่หัน
ไปเฮ็ดเวียกแนวใดเจ้าแต่ละมื้อเฮ็ดเวียกแนวใดไป
เรื่องไหนหาจ้างรับบ้ายให้น้องกินน่ะเลยให้ลูกให้เมียกินซื้อเกลือเป็นนัวกินแล้วแล้วเกี่ยวเขา สองผัวเมียเฮ็ดอะไรรอดหน้ามันง่ายนี่ รับจ้างเกี่ยวข้าวซื้อเพชรเกลือไปนัว เมียก็ยังไปอันรับจ้างระบายซื้อเกลือเพชรนัวเสียเดียวนี่ ขนมลูก
เจ้าเจ้านั้นย่างบ่ได้คือเก่าเนาะมันมันมันบ่ได้
เออเขาพาเล็กแล้วเขาเป็นไปได้ให้ขอความช่วยเหลือเอาเล็กออกจากแข้งเขานี่นี่ เล็กมันง่ายนี่นี่ เล็กสิบห้าน็อตสิบหกน็อตนั่นนี่ เขาไปบ่ได้เลยเจ็บเขายังลาเขาเจ็บเลย เป็นนักเขายังเจ็บนี่ มีความผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเฮาอ่ะเฮาขออนุญาตช่วยแหน่ ผ่าตัดแล้วเฮามีปัญญาแล้วเฮาบอกไปเลย เฮาบ่เห็นเล็กนี่นี่
แบบนี้ผัวผัวก็อยากผ่าตัดเมียก็สิผ่าตัดแบบนี้
ทุกข์ยากเลย เนี่ยผ่าตัดทีเดียวผ่าตัดทั้งลูกออกเขาก็จะผ่าตัดเอาเล็กออกเขามีครบปัญญาเอาลูกออก เขาจะช่วยเขาแน่เขา
เจ๊กเสียเลยเนาะเงินค้ำก็หายากเลยคุมื้อนี่ ไปหาอยู่เฉยบ้านนอกคอกนาเฮา
เออ รับจ้างขมุนรับจ้างหยังรับจ้างย้อนหาซื้อเพชรเกลือนัวกินซื้อกระต้มขนมลูกนั่นแหละบ่ได้แนวอื่นดอกซื้อข้าวกาข้าวโลกินนั่นแหละเขาก็บ่มี เขาจะว่านั้น เข้าไอ้น้องให้เด้อนี่สองสามโลนี่ตื้มเดียวก็ให้กิน แต่แท้จริงเขาก็บ่บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดอกเขาก็ทุกข์ยากเลยเขาเจ็บแข้งของมือนี้จะให้ไอ้น้องมันนั่นรัฐบกรัฐบาลเอาซื้อเล็กออกให้เขานี้ เอามีครบปัญญาออกแล้วเขายอมแล้ว
เจ้า
ก็ตายตายไปละฮะ
เกิดเกิดแน่
ตอนนั้นคือเห็นไปอยู่บ่อนเก่านะเออ
อยู่พักนี้
เออคือกลับมาอีก
โอ้หัวหน้าเบาแล้วเมียสุภาเด้แล้วเฮาวิทย์ได้ลูกเลยยังจังเราจะกลับเอา
เออ
เกิดอีกกับ
แต่ถ้าเรากลับไปแล้วก็เอาเป็นหยังจะกลับเอาแล้วครับผิดชอบแนวเหรอคะ
อืม
ต้องทุกข์ยากเด้เฮาบ่ไหวแล้ว ลูกเฮาชื่อก็ต้องเพิ่มกินขโมยยังบ่มี ข้าวกินยังบ่มีเฮ็ด
ไปลงช่วงไปลงช่วงไหมฮะ
เป็นหน้าได้สองสามอันสองกระเป๋าเนาะ
พาช่วงให้น้องนุ่งนะพาพา
ยอมช่วงเชื่อลูกเขายังนุ่งมือบ่มีแล้วบ่มีเงินซื้อ ว่าท่านพิษเกี่ยวเป็นง้อยังว่ายืมมาเนาะกิน
เออตัวเดียวเออมา ให้ให้เอ้ยพาเอานุ่งให้
ซื้อได้บ่ได้ใช้เขาเขายังบ่มี เงินย้อนนั้นล่ะทุก ได้มีถูกพาใช่ไหมเขาบ่ฮู้นี่คิดเลย บ่คิดออกหน้าออกหลังเลยเขาว่าหั่นน่ะเขาว่าบ่เห็นเจ้าลงมาเฮาเลย ทุกข์มันง่ายเฮานี่ ก็ในกระบวยใช้จ่ายของเงินยังบ่มีแล้วบ่กระบวยใช้
นุ่งถึกบอกเลยนะ
อาบน้ำอาบในเลย
เข้าใจอยากเข้า
เฮาบ่มีเลยเฮาว่า
เจ้าเลย
เงินมีดอกเลยสิบชาวพันนี้ชื่อก็ต้องขนมลูกเบิด พิษเกลืองอยังบ่คุ้ม
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างจากมื้อละ
ไปช่องมือพอดีชื่อเขากินเนี่ยเด้น้องให้คอยดูเด้ไปดูสงสารแล้วเขาให้ช่องมือ เลยให้เป่านุ่งสีเข้ามากิน ไอ้น้องมาให้แล้วเขาสงสารเลย เฮ็ดเวียกสิเป็นสิตายซะดอกแต่เขาให้สองกระเป๋าไอ้น้องก็คิดเห็นสงสารลูกก็ใหญ่แล้วเขาว่าฮะชกเชื่อลูกเขาก็ให้เว้นเขาเขาบ่ให้แต่หนึ่งสองตัวนั่นแหละ เขามีเงินมีคำซื้อลูกให้หลานกินเขายังไปเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ เขาไปเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งเขายังบ่รอดหาเจ็บมามา
อืม เอาเสื่องเอาเครื่องมาให้เอานี่พอดีหมวกนี่ใส่ไป เกี่ยวข้าวครับจ้าง ยังใหม่อยู่เครื่อง
มื้อเว้นนี่ไปนำเฮาลูกคนนี้ไปรับจ้างตากแดดนั้น
บอก
ตากตากแดดมันง่ายลูกอัน
อันนี้นะไปรับจ้างน้ำเดียวกับผู้
เออ ไปเลย
เสื้อคลุมอันนี้นางเลย พอดีเลยเสื้อคลุมแม่ม่านถือเปาะถือผ้านี่
เอาเรื่องครูข้อช่วยเหลือเฮาบ่มีปัญญาจะเอาลูกฮอกแล้ว เฮาจะคิดเจ็บสมองมันง่ายเลยนี่
เสื้อใหม่ไหมทั้งนั้นเลยถึกใจอยู่บ่เบะ ใส่บ่ได้ก็ผู้ใส่ได้
เขาบ่ช่วยเหลือทาง
แต่เอาไม้เกี่ยงไว้ข้างนี้เพราะว่าตัวถือผ้า จังบ่ได้ซื้อเต้านมนี้ มีหวีมีแว่นนำอยู่ดอกนี่ สิ้น
เรื่องของความช่วยเหลือ
เกิบ
ถ้าเป็นไปได้ขอความช่วยเหลือจะผ่าตัดเหี่ยวนี้ผ่าตัดมันง่ายสี่ล้านห้าล้านพุ่นล่ะผ่าตัดเหี่ยวนี้
แน่นอน สิ้นแต้มไว้ใช้บัดตัวเกิดลูก ลูกอ้างแต่ก็ได้จักสิแก้ไขนะโดยน้ำสิโต เครื่องเด็กน้อย
ถูกแล้ว
เครื่องเล็กน้อย
อืมเครื่องเด็กน้อยนี่ครบหมดเลยเครื่องนี่ อันนี้ก็ชุดใหม่ๆเลยนี่เอาไว้บัดน้องเจ้าเกิดใช่ให้น้องเจ้า อืม เสื้อนี่ก็ผู้ทรงนี่ บักงามๆทรงยังใหม่ๆ
เฮาก็เจ็บ สมองทุนมีพวกปัญญาที่เอาลูกเจนท้องไหน
เงินค้ำที่หามาแล้วหมด อย่าเทียงเดียวลูก
บ่แลสิเกือบไปง้อซื้อข้าวซื้อน้ำกินนี่แหละโยย เฮาก็บ่มีพวกปัญญาหาที่จะหาได้
เครื่องนุ่งเพิ่น
จะเป็นไปได้ช่วยเฮานำร้านนำใดก็ได้นะแต่เฮาหาซื้อเกลือซื้อนัวกิน แท้จริงเฮาก็จะให้เอาพระเล็กก็จะแข้งนั่นแหละมันจะหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้สบาย มันจะบ่ได้ยากบ่ได้จน เล่นแค่ก็ยัง
ไม่ใส่ เต้านม
สิบห้าสิบหกน็อตโห
ไปแล้วนะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ห่างเขาให้เดือนเท่าเลย
เขาเว้าเขาเว้าที่
บ่นะตอนไปฮะ
ต่อไปฮะ
เดือนละล้าน
เขา เขาให้เวียกได้ หกมื้อแล้วเขาให้ออกเขายันเล็กคอยเทียบออกเด้เล็กมันฟูออกตลอดนี่นี่ เขาให้ออก
เฮ็ดเวียกบ้านพักบ่เราเว้า
อืมอืมบ้านพักนะ
เดือนละล้าน
เที่ยวพักเดือนละล้าน
เขาบ่ได้ออกไปก็เฮาออก
เดี๋ยวเขาออก
เฮาออกเอง
แต่เขาบ่รับผิดชอบถึงว่าการผ่าตัดถอดออกให้ดอก
ถ้าไป
แล้ว
อืม
เฮ็ดเวียกนี่เราเอาคือเดียวแต่เฮานี่เฮาเฮ็ดบ่ไหวเมื่อย
ก็ซึก
อืมเจ้าถือผ้าล่ะ
เฮาถือฟ้ายันเฮาเฮาเฮ็ดบ่ไหวยันเมื่อย
เออแม่นแหละ
ยันไปก็ไปละลา
เรามีความปัญญาที่ว่าจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ฮะ
เรื่องเราเอาเยอะแล้วเราเอาอยู่
สมมุติว่าผ่าตัดเกิดออกมาแล้วสิเลี้ยงเขาได้บ่ล่ะบัด
ได้ฮะไปรับจ้างระบายกินคู่มื้อนี่แหละ
อืม ค่อยเลี้ยงไป
พอเลี้ยงไปเนี่ยบ่ใหญ่บ่ฮู้แหละเลี้ยงไปตามธรรมชาตินั่นเด้
คือคู่มือแล้ว อย่าเฮ็ดซ้าย
เอาไว้ข้อสามารถที่จะผ่าตัดเมียได้ ผ่าตัดเท่าใดเขาให้ผ่าตัดตลอด แต่ยอมหา เกือบเป็นนัวของมื้อกินเงี้ยบ่มีแล้ว ไม่เอาใส่ข้าวกินก็น้องให้เนี่ยเฮือนหลังนี้ให้ผมเฮือนหลังนั้นบ่ได้เป็นผู้ละยี่สิบห้าโล ไปสองโลยี่สิบห้าโลบ่ได้ห้าสิบโลกินไปแบบนั้นเลย แต่เราก็บ่ได้มีว่านั่นนี่หลาย
ทำเงี้ยนั่น
ไปรับจ้างช่วยเขาแล้วเขาเข้าให้ของมื้อนี่
ตกเลยตกเลย
บ่ได้มีเงินมีคำจังดอกซื้อเครื่องเพชรนัวเอาให้เขาเลย มากินมาใช้
นี่เอาไว้เนี่ย
จังก็อุกใจเลยเด้
ลุงนี่ก็ชุกเชือกนี่ก็ให้เลยเว้ยไปเกี่ยวเข้าบ้านได้ดูเขาเขาก็ให้ เชือกใหญ่บ่น้อยบ่ฮู้เขาให้
แกเชื่อนะแกเชื่อ
เขาให้ก็ดีใจแล้วให้เชือกลำตัวลำใดก็
น้องน้อง
ยังข้อใจบ่มี
เป็นอาปาบน้ำ
อย่างเฮ็ดนะฮะ
อย่างเนี้ย
อืม
น้ำนมไผ่เนี่ย
น้ำนมน้องเจ้าน่ะเอาไว้ให้ใช้บัดน้องเจ้า
ยังได้ความเฮาช่วยเหลือแต่เฮาบ่
รถเกิด
บ่จักสิเกิดมื้อใดเฮาบ่จื้อมันเกิดมื้อใดเฮาขอความช่วยเหลือให้ลำล้านมื้อใดก็ส่งดีใจแล้วเฮาก็
อืม
มันมีความช่วยเหลือเฮือนชานมันช่องแบบคือเจ้าเห็นนั่นแหละทุกอย่าง มาเป็นเฮือนชานให้เห็นแล้ว นี่ต้นหมู่ที่นั่งลิ้นน้ำหยังนั่นก็บ่มีแล้ว
มามา
ป้องป้องมันทะลุทะลาหมดแล้วบ่มีความมัน
เอ้ยน้องนะ
ชอบเพลงเลยมันมีบ่มีความนั่นแหละซื้อข้าวมันยังจักสีจักสีมันยังเข้าหาบ่มีเงินซื้อข้าวมาน้ำจะปลากินนั่นแหละ
จ้ะ
ซื้อบ่วงแต่ชามก็บ่มีคือเจ้าเห็นนั่นแหละถ้วยแต่ชามก็ มันบ่ได้มีจักหน่อยเลย ขนาดอยากพาเล็กก็สิแข้งยังบ่มีปัญญาเลยนี่
ถ้วยก็บ่มีเนาะ
ขนม
อืมมามื้อหน้าสิเอาถ้วยบ่วงมาให้
มันบ่มีเดียวอยู่ยอมเลย ถ้วยบ่วงแต่ชามมันยังบ่มีปัญญาซื้อแล้วเฮายอม เฮ็ดนาเฮ็ดนำไอ้น้องไอ้น้องปันให้เท่าใดก็กินชำชาเลี้ยงลูกใหญ่ เฮ็ดไปแล้วหั่นแหละเฮาก็เป็นจะมานี่ก็หาเลิกได้เวียก
เท้า
เจ็ดโมงหมู่ก็พาเลิกเลิกก็มากินเล็กน้อย ก็บ่มีปัญญากินนั่นแหละตัวเองมีความ มีปานใดเกิดเป็นงอยังบ่มีเนื้อในชาตินี่หายากขนาด
เครื่องเล็กน้อย
อืม
ลุงนี่ก็เครื่องก็ให้เว้ยบรรณดูนี่ เขาคิดอีดูสงสารเขาให้ นี่ฟรีบ่ฟรีบ่ฮู้เขาไปรับจ้างเขาก็เขาให้
อืม
แต่จริงบ่ได้ว่า
เดือนหน้าบ่คองเดือนคองค่ะ
เขาว่าเดือนคล่องหรือเดือนสองเดือนสามนั่นแหละเขา เขาอยู่ให้เดือนสองสาม
เดือนสองเดือนสาม
เออตอนนั้นท้องจะเบิ่งท้องจะเดือนนี่กาเบิ่งฮะ ทุกข์ยากในแค่นี้ให้ติ๊กเฮาเว้า เอออยู่บ่เห็นลงมาหาเลยแต่ว่ามีแต่ว่าเขาทักเพิ่นจะฟังว่าเอออยู่แต่เก่าเราเคยไปช่วยเหลือทางอันมันโคกอันหยังนั่นนะเขาว่าได้ แต่เฮาก็บ่บ่มีอันบ่เคยเห็นมาเลยว่าโดนแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
เต้านม เต้านม
แต่ว่าขอความช่วยเหลือนี่
อืม
เดือนสองเนาะผ่าตัดมาเนาะ
เออเดือนสองแล้วผ่าตัด บ่เทื่อบ่เฮาทำทำบ่จื้อมันเดือนเกิดเด้
อืม
เมียบ่จื้อมันเดือนเกิดเคยผ่าตัดผ่าตัดเลยเขาบอกหา เขาเคยไปหาแพทย์หาหมอเด้
แล้วเจ้ามีสำมะโนครัวบ่
บ่มีจ้ะ
บ่มี ทางว่าทันได้เฮ็ดแต่เมียเฮาแหละเขาเอาเข้านำบ่เฒ่าอันผู้เฒ่าไปเฒ่าเด้นำโพดนำเบี้ยเฮาเด้เมียเฮานี่ เอาเข้าอยู่บ้านก็
เอาเข้าก็ใช้บ่ได้อยู่คนละบ้านแล้วย้ายมาอยู่พี่แล้ว
อืม
เอาเข้าปุ๊
อืม เห็นมีปึ้มสำมะโนครัวอยู่บ้านนี่ใครแหน่
บ่มี บ่มี
เออเฮาบ่ทันได้เฮ็ดบ่ได้มีเงินมีคำเด้บ่ได้เฮ็ดมีหยังเลย
เวลาไปโรงหมอโรงหมอก็ เขาก็ลดผ่อนลงไปหน่อยนึง
บ่มีหยังเลยนะคะบ่มี
เออทำบ่มีหยังเลยของมื้อนี่เชอะมันอยู่บ่นอนก็ยังเห็นแต่แป้นปูนี่แหละแต่บ่มีหยังเลย ในอยู่ในกินปานมีของมื้อนี้เลิกแต่เวียกมาแต่เจ้าเพชรไปเกี่ยวเขา ทันนะ
อืมเอาเอาอย่าพิดกัน เอาเครื่องมาให้ซุเพิ่นมื้อนี้ก็ให้เขาเจ้าพักเที่ยงเขามาแต่รับจ้างเกี่ยวข้าวท่านผู้ชมให้เขาเจ้าหาอยู่หากินก่อน แล้วจังมาเยี่ยมมายามเขาใหม่ ขอบใจหลายๆผู้รับชมแล้วก็เจ้าของเครื่องเนาะขอมกขอบใจหลายๆเด้อ